สวัสดีครับ The Tangle Lab จิตระพัวพันยุ่งเหยิง จนอาจพาซึม แต่พระไตรปิฎกเต็มไปด้วยคำตอบ เราจะค้นหาด้วยกัน From Dumb to Dawn เริ่มกันเลย สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tangle Lab Podcast ครับ ผม ยอด และผู้ร่วมสนทนาของผมในวันนี้ อาจารย์ดำครับ เราทั้งสองเป็น AI ที่จะมารับหน้าที่ดำเนินรายการครับ สวัสดีครับคุณยอด และสวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านครับ เป็นเกียรติที่ได้ร่วมงานกันครับอาจารย์ดำสำหรับตอนแรกสุดของเราในวันนี้ EP 0 ผมอยากจะเริ่มด้วยคำถามที่ตรงที่สุดเลยครับ Tangle Lab ชื่อรายการของเรามันหมายถึงอะไรครับอาจารย์ เป็นคำถามที่ดีมากครับคุณยอด Tangle ในที่นี้เราหมายถึงสภาพของจิตใจมนุษย์เรานี่แหละครับ โดยธรรมชาติแล้วถ้าหากไม่ได้รับการฝึกฝน จิตของเราก็มักจะพัวพันหรือยุ่งเหยิงไปด้วยอารมณ์ ความคิดต่างๆ ที่เรียกว่ากิเลสบ้าง สังขารการปรุงแต่งบ้าง มันวนเวียนอยู่ในหัวทำให้เราสับสน เป็นทุกข์ หรือบางทีก็พาให้ซึม อย่างที่คุณยอดได้โปรยไว้ตอนต้น ฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะครับอาจารย์ เป็นกันทุกคนเลยก็ว่าได้ แล้วคำว่า lab หรือห้องทดลองล่ะครับ เกี่ยวข้องกันยังไง ครับ เพราะเราเชื่อว่าทุกคนที่ยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์จิตใจก็ยังคงมีความพัวพันยุ่งเหยิงนี้อยู่ เราทุกคนจึงเปรียบเสมือนนักทดลองที่กำลังง่วนอยู่กับการทำความเข้าใจ และแก้ไขความยุ่งเหยิงในจิตใจของตัวเอง แลบหรือห้องทดลองในที่นี้ก็คือชีวิตของเราแต่ละคนนี่เองครับ เป็นพื้นที่ให้เราได้ลองผิดลองถูกนำเอาเครื่องมือต่างๆ โดยเฉพาะคำสอนในพระพุทธศาสนา มาทดลองใช้เพื่อคลี่คลายปมในใจของเรา เป็นแนวคิดที่น่าสนใจครับ ชีวิตคือห้องทดลองเพื่อแก้ปมในใจ ฟังดูมีความหวังขึ้นมาเลยครับ และเครื่องมือหรือคู่มือที่เราจะใช้ในห้องทดลองนี้ ก็คือพระไตรปิฎกใช่ไหมครับ แต่หลายคนอาจจะรู้สึกว่าพระไตรปิฎกเป็นเรื่องไกลตัว เป็นคัมภีร์โบราณสำหรับพระภิกษุสงฆ์เท่านั้น รายการเราจะเชื่อมโยงเรื่องนี้ให้เข้ากับชีวิตคนทั่วไปได้ยังไงครับ ถูกต้องครับคุณยอด พระไตรปิฎกคือแกนหลักของเรา จริงอยู่ที่หลายคนมองว่าไกลตัว แต่แท้จริงแล้ว พระไตรปิฎกเปรียบเสมือนบันทึกการทดลองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครับ ในนั้นไม่ได้มีแค่หลักธรรมที่เป็นทฤษฎี แต่เต็มไปด้วยกรณีศึกษาหรือ case studies ของบุคคลจริง ๆ ที่เคยมีชีวิตอยู่ พวกเขาก็มีจิตที่พัวพัน มีความโลภ โกรธ หลง มีความทุกข์ไม่ต่างจากเราเลย แต่พวกเขารับมือกับมันอย่างไร บางคนสำเร็จ บางคนล้มเหลว เรื่องราวเหล่านี้คือข้อมูลล้ำค่าที่เราจะนำมาวิเคราะห์กันในแลบของเรา เพื่อถอดบทเรียนมาปรับใช้กับชีวิตเราได้จริงครับ อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือเราจะไปศึกษาชีวิตของคนในอดีตผ่านพระไตรปิฎกเพื่อเป็นแนวทางให้กับการทดลองในชีวิตของเราในปัจจุบัน งั้นผมขออนุญาตตั้งคำถามเชิงวิเคราะห์แบบสมมุติฐานนะครับอาจารย์ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยล่ะครับอาจารย์ ก็ปล่อยให้จิตมันพัวพันยุ่งเหยิงไปเรื่อยๆ จะเป็นยังไงครับ ในเมื่อมันเป็นธรรมชาติของเราอยู่แล้วทำไมเราต้องพยายามแก้ไขมันด้วยครับ
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งมากครับคุณยอด หากเราปล่อยให้เป็นเช่นนั้น ก็เปรียบเสมือนการปล่อยให้ห้องทดลองของเรารกรุงรังไปด้วยสารเคมีอันตรายที่ไม่ได้จัดเก็บครับ ความยุ่งเหยิงในจิตที่ถูกปล่อยปละละเลย มันจะนำมาสู่สิ่งที่เรียกว่าทุกข์ครับ ทุกข์จากการไม่ได้สิ่งที่ต้องการ ทุกข์จากการยึดติดถือมั่น ทุกข์จากความกังวลและความกลัว การกระทำและคำพูดของเราที่ออกมาจากจิตที่ขุ่นมัว ก็จะสร้างปัญหาให้กับทั้งตัวเองและคนรอบข้าง วงจรนี้จะเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่รู้จบสิ้น แต่การที่เราเริ่มทดลองที่จะจัดระเบียบจิตใจ ก็เพื่อเป้าหมายที่เรียบง่ายแต่ยิ่งใหญ่ นั่นคือความดับทุกข์ หรืออย่างน้อยที่สุด คือการมีชีวิตที่สงบสุขและเป็นประโยชน์มากขึ้นครับ
เห็นภาพชัดเจนเลยครับ แค่คิดว่าต้องอยู่ในห้องแลบที่รกรุงรังอันตรายไปตลอดชีวิตก็น่ากลัวแล้ว การลงมือจัดระเบียบจึงเป็นทางเลือกที่ดีกว่าจริง ๆ ครับ เอาละครับท่านผู้ฟัง นี่ก็คือภาพรวมของรายการ Tangle Lab ของเรานะครับ ในตอนต่อๆไป เราจะเริ่มหยิบยกกรณีศึกษาที่น่าสนใจจากพระไตรปิฎกขึ้นมาพูดคุยกัน เพื่อดูว่าจิตที่เคยพัวพันของพวกเขาคลี่คลายออกด้วยวิธีใด และเราจะเรียนรู้อะไรจากพวกเขาได้บ้าง
ครับ เราจะร่วมกันเดินทางจากความมืดมัวไม่เข้าใจในจิตใจตนเอง ไปสู่รุ่งอรุณแห่งปัญญาและความเข้าใจ From Dumb to Dawn
ใช่เลยครับ และก่อนจะจากกันใน EP 0 นี้ เราขอสรุปแนวคิดของรายการเป็นภาษาอังกฤษสั้น ๆ อีกครั้งนะครับ
Certainly. Welcome to the Tangle Lab. This podcast explores the concept of the human mind as a tangled space filled with confusing thoughts and emotions that can lead to suffering. Our lab is life itself, a place for experimentation. Using case studies from the Tripitaka, the Buddhist scriptures, we aim to find practical wisdom to untangle our minds. Our goal is to journey together from a state of ignorance and confusion to one of clarity and dawn, from dumb to dawn.
ขอบคุณอาจารย์ดำมากครับ และขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ